วิธีการทอเสื่อกกเขามีวิธีการทำอย่างไรมาฟังกันค่ะ
อันนี้เป็นการทอเสื่อเหรอคะเขาเรียกว่าเสื่ออะไรคะ
ใช่ค่ะ เสื่อกกค่ะ
เสื่อกก เสื่อกกคือทำจากต้นกกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ทุกคนทำจากต้นกกเป็นเสื่อกกทุกคนอันนี้เครื่องทอ
ใช่ต้นกกเราปลูกเองค่ะ
อ๋อต้นกกปลูกเองไอ้ต้นกกยาวๆที่เคยเห็นในทีวีเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่ค่ะทุกคน
ค่ะ
ทอเสื่อจากต้นกกเลยนะคะ ทุกคนนี่
ค่ะ
นี่ค่ะอ๋อนี่ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
นี่เอาไปตากให้แห้งใช่ไหมคะพวกนี้นี่ทุกคน
ใช่ค่ะ
เป็นกกต้นกกนะทุกคน ต้นกกนี่มันต้นใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะแล้วนี้เอามา
ต้นกกจะประมาณถ้ามันสมบูรณ์ก็ประมาณนิ้วก้อยนะคะ
นิ้วก้อยค่ะ
ค่ะเราก็จะผ่าให้ได้4 ถึง 5ส่วน
อ๋อ
ต่อต้นหนึ่งแล้วเราก็เอาลำไส้ขาวๆท้องอะค่ะเอาออกทิ้ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เอาผิวไปตากแดด ประมาณ1 อาทิตย์
อ๋อ อ๋อ
แล้วแห้งเสร็จเราก็เก็บ
ค่ะ
แล้วก็พอเราถึงเราจะทอเราก็ออกมาทอเราจะย้อมสีไหนแล้วก็เอาตามที่เราชอบค่ะ
อ๋อทุกคนนี่วิธีการ
มันก็จะออกมาเป็นลวดลายแบบนี้ได้เลยว่าเราจะทำแบบไหน
อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นแบบเป็นเสื่อแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ถ้าเริ่มต้นผืนขนาดนี้ก็อยู่ประมาณ180 บาท
180 บาทโอ้โห
ค่ะ
ผืนนึงได้ใช้เวลาการทอนานเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ประมาณถ้าผู้สูงอายุก็1 วันค่ะ
โอ้ ทั้งวันเลยใช่ไหมคะถึงจะได้หนึ่งผืน
ก็นั่งทั้งวันเรียงเส้นเลยค่ะ
โอ
ก็ข้ยับไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้ทุกคนนี่ต้องทอแบบนี้
ทั้งวันนะคะ
กกหนึ่งต้นจะได้4 เส้นโอ้ทุกคน
ค่ะ
ตากแดดอีก1 วัน
1 อาทิตย์ค่ะ
เนอะอ๋อตากแดดอีก1 อาทิตย์ทุกคนกว่าจะได้แบบนี้แล้วถ้าเกิดโดยทั่วไปเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาในการทอ1
ค่ะ
ผืนต่อ1 คน1 วัน
ใช้สองแรงงาน2 คนนะคะ
แรงงาน2 คน
ค่ะอีกคนนึงจะเป็นคนสอดอีกคนนึงก็เป็นคนทอ
อ๋อเวลาอ๋อการทอการแบบนี้ต้องใช้ถึง2 คนถึงจะทำได้
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ทุกคนเพิ่งรู้นึกว่าคนเดียวก็สามารถทำได้
คนเดียวก็ทำได้ค่ะแต่ช้า
อ๋อทำได้แต่ช้าทุกคนนี่เลยเสื่อเขาจะผืนอยู่ที่ราคาเริ่มต้นที่180
ค่ะ
บาทนะคะทุกคนนี่
ค่ะ
อำเภอบางระกำค่ะ นี่มาได้เลยถึงวันที่ตั้งแต่วันที่
11 ถึง 15
11 ถึง 15ใช่ค่ะ11 ถึง 15ทุกคนเหลือเวลาอีก2 วันทุกคนถ้าใครสนใจนี่มาดูวิธีการทำที่นี่ได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ได้ความรู้เยอะเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ